สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กลางสัปดาห์กันอีกแล้วเนาะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปีนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควรนะคะ ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอเนาะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ว่าวันนี้เขาจะมีความรู้สึกเปลี่ยนไปยังไงไหมนะคะ มีข้อความอะไรจะส่งให้คุณหรือเปล่า มีข้อความแน่นอนนะคะ แต่จะไปดูว่าเขาจะส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะ แต่เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะ <coughs> ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ฟังแล้วมันทำให้ใจฟู ฟังแล้วมันรู้สึกดีนะคะ แต่ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมก็ปล่อยผ่านเนาะ ไม่ต้องรับไป ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่าอะไร อ๋อ เขาบอกว่าไอ้ที่โกหกกันน่ะ ที่มีเรื่องที่ไม่ได้พูดความจริงต่อกันน่ะ อืม นั่นแหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาอะต้องแยกทางกันนะ เขาเองก็พยายามที่จะฮีลใจตัวของเขาอยู่นะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกับคุณนะคะ เวลาที่มีเรื่องตลกตลกขำๆคุยกัน เขาก็รู้สึกเจ็บนะคะ กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป อยากที่จะประสานรอยร้าวนะคะ มาคืนดีกันได้ไหม ตอนนี้ก็พยายาม move on จากเรื่องเดิมๆอยู่นะคะ เขารู้ดีแหละว่าสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจทำลงไปเนี่ย มันทำให้คุณเจ็บ เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาอยากจะบอกความจริงกับคุณ มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณของคุณกับเขานี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเนาะ เขากลัวการถูกปฏิเสธนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้มันยุ่งเหยิงมากมายเลยนะ เขาไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกับคุณนะ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคุณ เขาทำให้คุณมีความสุขไม่ได้ คุณเป็นคนที่ nice มากๆเลยนะคะ เขารู้สึกเหมือนเขาไม่คู่ควรกับความใจดีของคุณเลย อืม ไม่อยากให้มันเป็นแค่เรื่องเซ็กส์ เออ แต่เขาอยากมีเซ็กส์กับคุณนะ เขากลัวจะเสียคุณไปอ่ะ เนี่ย เขาปล่อยคุณไปไม่ได้จริงๆ เขาร้องไห้ทุกคืนเลยนะ คุณเห็นอะไรในตัวเขา เขาอยากที่จะเข้าใจคุณมากกว่านี้นะ เขาก็เป็นผู้ชายคนนึง มันมืดมนไปหมดเลยนะคะ เวลาที่ไม่มีคุณอยู่ เขารู้สึกโดดเดี่ยวเหงามากมายเลยนะ ทำไมเขาถึงคู่ควรกับคนอย่างคุณหรอ เออ เขาไม่รู้นะคะว่าเขาจะเริ่มตรงไหนอะไรยังไงดี ไม่ต้องรอเขาก็ได้นะ please ไม่ต้องรอเขาหรอก <coughs> คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว เขาขอพื้นที่หน่อยนะ แต่เขาก็หลงใหลรูปร่างของคุณมากเลย เขาพูดอะไรไปก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ เซ็กส์มาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็เซ็กส์นะคะ คุณทำให้เขาเจ็บ แต่เขาคิดว่าไม่เป็นไร เขาทนได้ การพูดลับหลังกันมันก็ยิ่งทำให้เจ็บกว่าเดิมนะ เขาตกหลุมรักคุณจริงๆ รักเขาได้ไหม คุณทำให้เขาใจฟู อย่าเข้าใจผิด ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ดูแลตัวเองดีๆ รักเธอที่สุด ตัดใจไม่ได้ ใจเย็นๆนะ อยากทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดี แค่ได้คิดถึงก็มีความสุข ไม่อยากทะเลาะ กลัวเสียเธอไป คุยกันดีๆนะเธอ ไม่อยากห่างกันเลย ขอให้ไว้ใจ รักมากมาย ดูเธอเปลี่ยนไป ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ มาดู Oracle สิ Oracle บอกว่า เอา มันก็จะมีความสุข ความโรแมนติกนะคะ Romance Feeling เกิดขึ้นนะ อืม จะเหมือนได้ ได้เจอกับรักครั้งใหม่ แต่ก็ต้องออกมาจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ ถ้าไม่เจอกับความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ คุณก็อาจจะได้กลับมาพูดมาคุยกับคนคนนี้แหละนะ กับคนที่มีประเด็นกันอยู่เนี่ยนะคะ แล้วมันพอทำความเข้าใจพอปรับความเข้าใจกันได้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับได้เจอกับรักครั้งใหม่เลยนะ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอรับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ไปติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ